ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย ธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์ คึกฤทธิ์ โสตถิผโล วัดนาป่าพง
วันนี้จะให้ดูในเรื่องของ สมาธิ ดังนั้นเวลาทำสมาธิแล้วเนี่ย ให้สังเกตว่า เวลาเราได้สมาธิขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าแนะนำให้เราลดลงมาไหมไม่แนะนำถ้าคุณได้ปฐมฌานก็ไม่แนะนำว่าเอ๊ะต้องลงมานะหรือทุติยฌานต้องลงมาอย่างนี้นะ ไม่มี อยู่ตรงนั้นแหละดำรงอยู่ตรงนั้นเพราะสมาธิกว่าจะได้มันก็ยากแล้วไง ถ้าทำได้มันก็ดีแล้วเก่งดี ให้อยู่ตรงนั้นและ จะหลุดพ้นยังไงสองแบบหนึ่ง ดูอาการของสมาธิ นะดูตัวสมาธินั่นน่ะ ว่ามันไม่เที่ยงเสื่อมดับ อันที่สอง ในสมาธินั้นเนี่ยยังมีขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ทั้งสี่ทำงานอยู่ ถ้าเป็นรูปสัญญาขันธ์ทั้งห้ายังทำงาน ถ้าเป็นอรูปสัญญาขันธ์ทั้งสี่ยังทำงานครบนะ หายไปหนึ่งขันธ์คือรูปขันธ์นะกรณีของอรูป แล้วพระเจ้าก็จะตรัสเหมือนกันเลยว่า ให้ดูขันธ์ทั้งสี่เกิดดับต่อไปในกรณีของ อรูปถ้าในกรณีของรูปสัญญาให้ดูขันธ์ทั้งห้าเกิดดับเพราะรูปยังอยู่ นะแต่กรณีของสมาธิอรูปถ้าได้แล้วให้ดูขันธ์ทั้งสี่เกิดดับ นะ <coughs> นี่คือวิธีในการที่จะหลุดพ้นในสมาธิ ดังนั้นไม่ใช่ว่าทำสมาธิแล้วหลุดพ้นไม่ได้ไม่เกิดปัญญาไม่ใช่ไม่จริง นะพุทธเจ้าไม่เคยตรัสอย่างนั้น ตัวสมาธิเอง ไม่ได้เป็นเครื่องวัดอริยบุคคล ทำสมาธิจะได้ขั้นสูงขนาดไหนก็ตามก็ยังเป็นปุถุชน สิ่งที่ต้องบวกไปคือปัญญาเห็นการเกิดดับ ซึ่งใครทำสมาธิแล้วไม่เห็นการเกิดดับไม่เห็นความเสื่อมของตัวสมาธิเองหรือไม่เห็นความ เสื่อมการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ทั้งสี่ในสมาธินั้น นะ ก็จะเรียกว่าเป็นพ่อครัวที่ไม่ฉลาด ทำอาหารให้พระราชามหามาตย์กินแล้วไม่รู้จักสังเกตว่าพระราชากินอะไรมหามาตย์กินอะไร หรือเป็นพวกม้ากระจอกไม่ใช่ม้าอาชาไนย ก็จะสังเกต เห็นการเกิดดับไม่เป็น ทั้งที่การเกิดดับเนี่ยมีอยู่ให้เห็นต่อหน้าต่อตาอยู่ตลอดเวลา นะ แต่เพราะหนึ่งไม่เคยสดับสอง สังเกตไม่ทัน ก็เลยไม่เห็นการเกิดดับแต่ถ้าเราได้สดับปั๊บแล้วเราทำได้แล้วเราคอยเฝ้าดู พระศาสดาจึงบอกว่าในขณะที่ทำสมาธิได้แล้วเนี่ยให้เธอเข้าไปเพ่งเฉพาะ ซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เข้าไปเฝ้าดูดีๆนะในจิตที่ตั้งมั่น เดี๋ยวจะเห็นว่าอะไรมันมี นะก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง นะมันจะมีความไม่เที่ยงคืออนิจจัง เราจะเห็นความที่มันเป็นธรรมมีความแปรปรวนคือวิปริณามะ เราจะเห็นมันเป็นธรรมที่มีความจางคลาย นะ ในที่สุดก็ต้องจางคลายไม่มีสมาธิใดเกิดแล้วไม่ดับไม่มี และเราจะเห็น ธรรมคือตัวสมาธินั้นเป็นธรรมชาติที่มีนิโรธะคือความดับ นะ ใครเห็นสี่อาการเนี้ยก็เรียกว่าเห็นความเป็นอตัมมยตา นะเห็นความเป็นอตัมมยตา เนี่ยคำนี้ดูดีๆนะเพราะว่า เป็นคำที่ <coughs> มีคำตอบอยู่แล้ว ในคำพระศาสดาไม่ใช่เป็นคำที่ไม่มีคำตอบ นะพระศาสดาตรัสไว้แล้วว่า ความหมายของอตัมมยตาเนี่ยก็คือ ธรรมชาติที่มันมีความไม่เที่ยงอนิจจัง นะ คือเป็นธรรมชาติที่มีอนิจจังวิปริณามะวิราคะนิโรธะ คือ ไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายและดับ และอตัมมยตานั้นเป็นเหตุให้อนัตตสัญญาอุปถเปตุงอุปถเปตุงแปลว่าปรากฏ อนัตตสัญญาก็คือสัญญาการหมายรู้ในความเป็นอนัตตา ความที่มันมีตัวตนชั่วคราวก็ในเมื่อมันมีการเกิดขึ้นมาแล้วมันมีการดับไปนั่นไง ความมีของมันมันมีชั่วคราวมันไม่ได้มีถาวร และจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งใดที่เกิดแล้ว ไม่ดับไม่มี การจะทำให้สิ่งที่เกิดแล้วไม่ตายนี่ฝืนธรรมชาติ คนนั้นจะทุกข์ตลอดกาล นะเพราะธรรมชาติแบบนั้นไม่มีในโลก นะ สังคตะลักษณะของสังคตธรรม เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ดังนั้นยังไงก็ตามเสื่อมแน่นอน นะสิ่งที่เกิดแล้วจะไม่เสื่อมไม่มีและเมื่อเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆเสื่อมแล้วไม่ได้หยุดเสื่อม ไม่ใช่เสื่อมครั้งที่หนึ่งแล้วหยุด นะคงที่อยู่อย่างนั้นตลอดไม่มี เสื่อมได้อีกเรื่อยๆ นะไม่รู้จักจบ และจะไปจบที่อะไรนิโรธะคือความดับ ความหมดไปหายไป ดังนั้นความดับมันมาจากเสื่อม เสื่อมมันมาจากเกิด ถ้าไม่มีเกิดจะไม่มีเสื่อมถ้าไม่มีเสื่อมจะไม่มีดับ หลักธรรมนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปปาโท นะ เป็นข้อธรรมที่บอกเหตุนะจะมีธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ นะ ตายมาจากอะไรตายมาจากเสื่อมแล้วเสื่อมมาจากเหตุอะไรล่ะมาจากเกิด และถ้าจะไล่ไปแล้วเกิดมาจากอะไรมาจากภพภพมาจากอะไรมาจากยึดเนี่ยยึดมาจากอะไรมาจากตัณหาคืออยากอยากมาจากอะไรมาจากเวทนาเวทนามาจากอะไรผัสสะผัสสะมาจากอะไร อายตนะในหกนอกหกรวมเรียกว่าสลายตนะ แล้วสลายตนะมาจากอะไรก็เพราะมีนามรูปไง มันถึงมีสลายตนะแล้วนามรูปมันมีได้ยังไงก็เพราะวิญญาณมารู้ไงแล้ววิญญาณมันมีเพราะอะไรก็เพราะมันมีการปรุงแต่ง ขึ้นมาให้เป็นวิญญาณมโนปรุงแต่งโดยความเป็นมโน และเมื่อกระทบจึงเกิดวิญญาณ และไอ้สังขารทั้งหลายมันมีเพราะอะไรมีเพราะไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าธาตุทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ของคุณนะ เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตานั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราแต่เพราะคุณน่ะหลงผิดคุณเข้าใจผิดคุณคิดว่าเป็นเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสเมตตาคือนั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ดังนั้นผู้ที่คิดแบบนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก นะ เป็นคนหลงนั่นเองเป็นคนที่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่เรา ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าสอนมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้รู้จักสิ่งที่ไม่ใช่เรา และวันนี้สิ่งที่พระเจ้าบอกไม่ใช่เราวันนี้มันเป็นเราอยู่ไง <laughs> ใช่ไหม ตาก็เป็นเราหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นเราแต่ท่านบอกไม่ใช่เรา มันก็เลยต้องมาพิสูจน์กันว่าพระเจ้าตรัสถูกแล้วหรือว่าเราเข้าใจผิด <laughs> ใช่ไหมสรุปแล้วเป็นเราเข้าใจผิดเพราะท่านก็ค่อยๆให้เราเห็นความจริงอะว่าอะ ถ้าเธอว่ามันเป็นตัวตนเที่ยงแท้แน่นอนจริงอะเสื่อมต้องไม่มีนะแต่มันเสื่อมไหมล่ะเสื่อม แล้วมีอะไรในโลกนี้ที่เธอดูแล้วมันไม่เสื่อมมีไหม ไม่มีไง ใช่ไหม ไม่มีเลย เรื่องรูปนี่ดูไปอ่ะยันดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยนะจักรวาลอะไรพวกเนี้ยกาแล็กซี่อะไรนี่เสื่อมหมดนะเนี่ย กาแล็กซี่มีระเบิดดวงดาวมีระเบิดมีความเสื่อมทั้งสิ้น ใหญ่โตขนาดนั้นก็มีการพังพินาศเห็นไหม นับอะไรกับมนุษย์ใช่ไหม แล้วนี้ไปดูนามธรรม นามธรรมเนี่ยมีสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยเรียกเวทนา มันต้องมีภาษาเรียกจะได้สื่อกันรู้เรื่องไงเวลามีอาการสุขเกิดขึ้นเนี่ยเรียกมีเวทนาทุกข์เกิดขึ้นนี่ทุกขเวทนา เฉยๆเกิดขึ้นนะเฉยๆทางกาย ก็มีเฉยๆทางใจก็มี อย่างเงี้ย นะอทุกขมสุขเฉยๆทางใจเรียกอุเบกขานี่พุทธเจ้าแยกหมดเลยเห็นไหม เพื่อไม่ให้สับสน บัญญัติตรงเนี้ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเป๊ะมากนะ เราต้องมาฟังพระพุทธเจ้าดังนั้นรวมเรียกว่าเวทนา เวทนาแล้วเข้าไปดูสิ ทุกคนเคยมีสุขทุกคนเคยมีทุกข์เกิดดับไหมเกิดดับ ใช่ไหมไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันอุเบกขาก็ไม่แช่ทั้งวันใช่ไหม เปลี่ยนแปลงหมดนี่นามธรรม ความจำได้หมายรู้ล่ะ คิดเรื่องอดีต ก็มีเกิดมีดับใช่ไหม คิดไปในอนาคตก็มีเกิดมีดับเห็นไหมเกิดดับหมดเลยไม่มีอะไรไม่เกิดดับ ไปดูจิตมโนวิญญาณ จะดูยังไงดูจิตมโนวิญญาณดูง่ายๆเลยเอามาตั้งอยู่กับลมหายใจนะพอมาตั้งอยู่กับลมหายใจปุ๊บ มันจะมีสองธาตุทำงานด้วยกัน รูป กับวิญญาณที่มาทิติทิตังในรูปนะ เมื่อวิญญาณมาทิติทิตังในรูปแล้วเราดูผู้ที่รู้รูป เรารู้จักจิตทันทีเลย นะคือการอารมณ์ที่มันรู้เฉยๆนิ่งๆนะ ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่คิดอดีตไม่ใช่คิดอนาคตคนบางคนบอกจะมีปัญญาต้องคิด ก็ถูกอยู่ เป็นปัญญาแบบการที่ยังต้องใช้ความคิด แต่ถ้าเราจะดูไอ้ตัวความคิดนั่นล่ะมันเที่ยงไหมล่ะ มันก็ไม่เที่ยงแล้วเราจะดูความคิด ว่ามันไม่ใช่ของเรา แล้วเราจะทำยังไง ใช่ไหม เราจะไปคิดเพื่อมาดับความคิดเหรอมันก็คิดซ้อนคิดตกลงความคิดก็ยังอยู่ นะ พระศาสดาให้ละความคิดละนันทิทิ้งความคิดนั่นไปจะเป็นอดีตก็ตามอนาคตก็ตาม ดังนั้นการปัญญาแบบคิดเนี่ยมันเป็นแบบเบื้องต้น มันเป็นเบื้องต้นพื้นฐาน นะ คนใหม่ๆนี่ก็ต้อง ใช้การคิดเนี่ยถึงจะรู้สึกว่ามีปัญญาแต่ก่อนเราก็คิดอย่างนั้น แต่ก่อนเราคิดอย่างนั้นนะสมัยเป็นนักเรียนเนี่ยเขาบอกให้ทิ้งครูอาจารย์ให้ทิ้งความคิดเอ้ยทิ้งความคิดแล้วมันจะมีปัญญาได้ยังไงต้องคิดสิ เราก็ยังคัดค้านเนี่ยนะ เพราะนั้นก็เป็นธรรมดาที่จะมีคนเข้าใจคลาดเคลื่อนนะแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนักหนา แต่ต้องให้รู้กระบวนการให้จบว่าถ้าคุณคิด แล้วมันจะจบด้วยอะไรถ้าคุณจะคิดคือการติตรึกในธรรมเนี่ย คุณติตรึกแล้วคิดแล้วต้องเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น ทุกอย่างต้องมารวมที่จิตตั้งมั่นนะอันนี้ถึงจะจบกระบวนการของการคิดว่าอันนี้คิดอย่างเงี้ยมีประโยชน์ เป็นไปเพื่อวิมุตติได้นะมันจะอยู่ในพระสูตรที่หนทางเข้าสู่วิมุตติ5ประการนะ การคิดติตรึกในธรรมซึ่งทั้ง5ประการเนี่ยทุกอย่างต้องไปรวมที่จิตตั้งมั่นหมดเลย นะคุณจะสาธยายธรรมก็ตามคุณจะคิดติตรึกในธรรมก็ตามจะต้อง เกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น อันเนี้ยถึงจะเป็นไปตามลำดับของการที่จะหลุดพ้น ไม่ใช่อะสักแต่ว่าคิดไปเรื่อยๆอ้าวคิดแล้วยังไงล่ะอย่างเงี้ย ไม่จบไงไม่จบกระบวนการเวลาสอนมรรควิธีต้องสอนให้มันจบกระบวนการนะ แล้วต้องสอนให้เห็นภาพรวมทั้งหมดด้วย ดังนั้นก็ตอบเข้าไปว่าคิดก็ไม่ได้ผิดอะไรเป็นหนึ่งในวิธีของพระเจ้าเหมือนกัน นะแต่ยังเป็นวิธีที่ยังไม่ปราณีต ปราณีตกว่านั้นมี เพราะตัวความคิดเองก็ยังไม่ใช่นิพพานใช่ไหม ยังต้องปล่อยต้องวางใช่ไหมและถ้าจะปล่อยวางความคิดจะทำยังไงจะไปคิดซ้อนคิดก็ไม่ได้ ก็ต้องอยู่นิ่งๆเพื่อดูความคิดเกิดดับ ก็ต้องกลับมาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก มาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติแค่นั้นเองหลักการผู้เจ้าจึงตรัสเรื่องของกายคตาสติเนี่ยค่อนข้างมากนะ นั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาละ นะก็ง่าย และการทิ้งความคิดเนี่ยทั้งอดีตอนาคตทั้งสัญญาสังขารเนี่ยนะมันก็จะไต่ไปจนถึงสังโยชน์เบื้องสูง นะ สังโยชน์เบื้องสูง และถ้าวางตรงนี้ได้มันก็จะขยับไปสู่จิตมโนวิญญาณก็จะเริ่มเห็นจิตมโนวิญญาณ ว่า จิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไร เพราะบางทีเนี่ยคนคิดขึ้นมาคิดว่าเนี่ยคือจิต ร้อยทั้งร้อยเนี่ยถ้าไม่เคยได้ยินได้ฟัง และไม่เคยปฏิบัติเนี่ย จะคิดว่าความคิดคือจิต เพราะเราเองก็เคยเป็น แต่พอดูความคิดเกิดดับเรื่อยๆเอ๊ะความคิด มัน ไม่ใช่ชีวิตเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรเอ้ยแล้วใครเป็นคนไปรู้ความคิด จะเริ่มสงสัยแล้วจะเริ่มรู้จักจิตแล้วเนี่ยนะดังนั้นถ้าเราทำมากพอแล้วเกิดสงสัยตรงเนี้ยนะเริ่มใช่ละ จะเริ่มรู้จักจิตมโนวิญญาณ อันเนี้ยแค่รู้จักจิตนะ จากนั้นเนี่ย ทิ้ง ก็เริ่มมองจิตแล้วว่าเวลาความคิดเกิดหรืออารมณ์เกิดเนี่ยจะรู้ว่าอารมณ์เนี่ยไม่ได้เกิดหรอกแต่เป็นเพราะว่าจิตเนี่ยไปตั้งอาศัย นะ ไปตั้งอาศัย แล้วพอเรารู้จักจิตดูจิตเกิดดับไปเรื่อยๆ ถึงจะมาเจอวิญญาณ นะ เพราะร้อยทั้งร้อยจะเห็นจิตก่อนเพราะความเร็วจะไม่ทันจะมองวิญญาณไม่ทันหรอกเพราะวิญญาณมันคือ กระทบครั้งแรกเลยกระทบครั้งแรกปั๊บเนี่ยเกิดวิญญาณ จากนั้นปรับอุปมาเป็นเมล็ดพืชนะเมล็ดพืชงอกเป็นต้นนะซึ่งจังหวะช่วงนี้มันแป๊บเดียว ดังนั้นจะเห็นวิญญาณได้จริงๆเนี่ยต้อง ทิ้งอารมณ์ได้เร็วดุจกระพริบตานั่นแหละถึงจะถอยจากจิตมาชนวิญญาณนะ จากนั้นเนี่ยถึงจะค่อยไปเห็นมโนนะ เพราะมโนเนี่ย จะต้องเห็นในช่วงที่มีอาการโน้มไป เริ่มจะไปคิดน่ะใครเห็นได้ขนาดเนี้ยเรียกโอ้โห นะ เซียนมากเรียกว่า สติไวจริงๆซึ่งต้องใช้การฝึกฝน อยู่ๆจะมาเห็นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ละจินตนาการเอาเองนะ ต้องฝึกเอาอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศมาเป็นเป้าก่อนตั้งเป้าตรงนี้ก่อนให้ทิ้งอารมณ์ได้เร็วดุจกระพริบตาก่อน แล้วค่อยจะมาคุยกันเรื่องวิญญาณ แล้วพอรู้จักวิญญาณเริ่มเห็นวิญญาณเกิดดับค่อยมาคุยกันเรื่องมโน เนี่ย <laughs> กว่าจะเห็นตัวมันแต่ละตัวเนี่ยหืดขึ้นคอแหละ นะ เล่นกันแบบว่าโอ้โห สู้กันนานใช้เวลา อันนี้ก็จะให้เห็นภาพรวม นะทั้งหมด นะถึงบอกจะใช้คิดก็ได้นะ แต่ละเอียดประณีตกว่านั้นก็คือทิ้งความคิดและเห็นความคิดเกิดดับปล่อยวางความคิด และเข้าถึงตัวจิตมโนวิญญาณ อย่างนี้ ถ้าจบจิตมโนวิญญาณก็ไม่มีอะไรแล้ว นะสังคตะทั้งหมดหรือขันธ์ห้าทั้งหมดครบละเห็นทุกขสัจครบ จะได้ไม่สงสัยว่าเอ๊ะถึงนิพพานแล้วอาจจะมีทุกข์ก็ได้นะ เนี่ยมีปริพาชกเนี่ยจะเตือนพระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าระวังนะที่นิพพานจะมีความทุกข์นี่ นะ พระพุทธเจ้าจึงให้รอบรู้เรื่องทุกขสัจ เนี่ยเราต้องรอบรู้รู้ให้ได้ว่าไอ้ทุกข์ทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรมีอะไรบ้าง พระเจ้าจึง บอก เรื่องของทุกขสัจทั้งหมดว่าคืออะไรคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ อันนี้คือทุกขสัจ ฉะนั้นถ้าเรารอบรู้ตรงนี้หมดแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เห็นอะไรเกิดดับแล้วเพราะเราเห็นตัวเกิดดับครบหมดแล้ว เนี่ยครบทุกตัวแล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดดับนอกเหนือจากนี้มีไหม พระเจ้าบอกไม่มีละ เนี่ยพระองค์จึงบอกว่าคำใดที่เรากล่าวแล้วว่าบุคคลควรรู้จักการวินิจฉัยในความสุขเมื่อรู้จักการวินิจฉัยในความสุขแล้วควรประกอบความสุขชนิดที่เป็นในภายใน นั้นพระองค์ก็ให้ ทำความสุข ซึ่งเกิดในภายในก็คือสมาธิในทุกๆระดับนี่แหละ9ระดับ คำนั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยเหตุผลนี้ ดังนั้นพระศาสดาจะ แสดงธรรมอย่างไร จะแสดงธรรมแบบไหนก็ตามจะประกอบด้วยเหตุผลทั้งหมด ไม่มีการไม่มีเหตุผลคำว่าเหตุผลก็คือ ทุกอย่างมีเหตุที่มาที่ไป ทุกอย่างมีเหตุที่มาที่ไป ทีนี้เวลาบอกทุกอย่างมีเหตุเนี่ยนะ ตาย นะมาจากเกิดเกิดมาจากภพภพมาจากยึดนะอุปทานอุปทานมาจากตัณหาไล่ไปจนถึงอวิชชาแล้ว เราไม่สงสัยต่อหรอกว่าแล้วอวิชชามีเหตุจากอะไร ใช่ไหม คำตอบของพระเจ้าเนี่ยจะมีสองมุม นะเวลาถามเรื่องอวิชชาเนี่ย นะ จะตอบเรื่องอาหารของอวิชชา นะ อวิชชาเนี่ยก่อนแต่นี้ไม่ได้มีแต่มีมาในภายหลัง และสิ่งที่หล่อเลี้ยงให้อวิชชาเนี่ยดำรงอยู่ก็คือนิวรณ์ห้า นะ นิวรณ์ห้าเป็นอาหารของอวิชชา คำตอบมุมที่สอง นะถ้าถามว่าแล้วอวิชชามาจากไหนอย่างไร ผู้เจ้าจะตอบว่าที่สุดและเบื้องต้นของอวิชชาย่อมไม่ปรากฏ ก่อนแต่นี้อวิชชามิได้มีแต่อวิชชานั้นมีมาในภายหลัง นะ คำอย่างนี้เป็นคำที่ใครใครควรกล่าว ว่าอวิชชาเกิดเพราะเหตุปัจจัย นะ แต่เหตุปัจจัยของมันเนี่ยหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้ และถ้าคนจะไปตามหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายของอวิชชาก็เหมือนกับคนไปตามหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายของสังสารวัฏตายเปล่าไม่ได้ออกจากสังสารวัฏ ดังนั้นพระศาสดาบอกว่าอย่าไปตามดูตรงนี้เลย นะ มันไม่มีประโยชน์นะ เรื่องของ สมาธินะ ก็ มีประมาณนี้เราจะได้รู้ว่าหนึ่งทำสมาธิทำได้นะไม่ต้องไปกลัว และทำได้แล้วจะหลุดพ้นยังไง หนึ่งดูตัวสมาธิ เกิดดับเป็นของเสื่อมเป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่จีรังไม่ใช่ของถาวร สองถ้ายังอยู่ในสมาธิ หลุดพ้นได้ไหมได้ เพราะในสมาธิทุกระดับยังมีขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ทั้งสี่เกิดดับอยู่ จะไม่มีอ่ะนิ่งสนิทไม่มีอะไรเกิดดับเลยไม่มีนะผู้เจ้ายืนยันเลย คุณจะว่านิ่งขนาดไหนก็ตามจะยังมีการเกิดดับอยู่ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เห็นอย่างนี้ ก็ไม่มีปัญหา เราจะทำสมาธิขั้นไหนก็ได้ นะเราก็จะมีหนทางในการที่จะหลุดพ้นโดยอาศัยสมาธิขั้นนั้นๆแล้วเวลาเข้าสมาธิในขั้นนั้นเนี่ย <coughs> ควรจะลดลงมาไหม จะไม่เคยเจอคำสอนที่พระเจ้าให้ลด แปลกไหม แต่มีคำสอนที่พระเจ้าให้ตะกายขึ้นไป ว่าปฐมฌานก็ไม่ควรเรากล่าวว่าควรก้าวล่วงเสียควรละเสียให้เข้าถึงทุติยฌาน พอได้ทุติยฌานปุ๊บก็บอกว่าเรากล่าวว่าทุติยฌานนั้นก็ไม่ควรควรละเสียควรก้าวล่วงเสียให้เข้าถึงตติยฌานนะมีแต่สอนให้ยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะ <coughs> ไม่ใช่ อยู่ อากาสาแล้วคุณต้องลดลงมาเหลือปฐมฌานหรือไปอยู่ฌานสี่แล้วต้องลดลงมาปฐมฌานมักจะพูดกันแบบนั้นนะอันนี้จะไม่มีที่พระเจ้าจะสอนแบบนั้นไม่นะ ถ้าดำรงอยู่ตรงนั้นได้ให้เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ทั้งสี่ต่อไปหรือดูตัวสมาธิที่ตัวเองได้นั่นแหละมันมีความเสื่อม นะเกิดดับ ไม่มีใครมีสมาธิแช่ทั้งวันตลอดเวลาไม่มีในโลก นะถึงแม้จะ อยู่ได้1วันตลอด1วัน1คืนจนถึง7วัน7คืนก็มีความดับ อย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยทำสมาธิอยู่ได้ถึง7วัน7คืนอย่างเงี้ยก็ยังมีความดับไปเป็นธรรมดาใช่ไหม นี่ก็คือเรื่องของสมาธิ นะ ทีนี้สมาธิที่ไม่ใช่แบบนี้ก็คืออีกแบบหนึ่งจะเป็นเรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เช่นที่เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างเงี้ยเวลาเราอยู่กับลมหายใจเข้าออก เราดำรงอยู่ตรงนี้ได้ ก็เรียกว่าตรงเนี้ยจิตเราตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิแล้วเรียกว่าสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ แล้วดูการเกิดดับอย่างไรตรงเนี้ยก็เห็นการเกิดดับได้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะมีการสอนกันว่าจิตแค่นี้แหละเห็นการเกิดดับไม่ได้หรอก ต้องอยู่ในสมาธิขั้นนี้ถึงจะเป็นปัญญาเห็นการเกิดดับได้ ซึ่งก็บอกไปแล้วมีพระสูตรทั้งหมดว่าผู้เจ้าไม่เคย ตรัสอย่างนั้นและพระองค์ก็มีตัวอย่างตั้งแต่ปฐมฌานสิ้นอาสวะได้ไล่ไปเป็นเรื่อยๆดังนั้นขณะที่จิตปกติอยู่อย่างเงี้ยอยู่กับลมหายใจอานาปานสติเนี่ย นะสามารถ นะที่จะหลุดพ้นได้ด้วยการที่ จิตที่อยู่กับลมเนี่ยยังไงก็ต้องดับคือหลุดจากลมไปคิด นะแต่ในขณะที่เราอยู่กับลมหายใจแล้วหลุดไปคิดเราจะเห็นความคิดเกิด เพลินไปสักพักหนึ่ง รู้ตัวดึงกลับมาลมเราเห็นความคิดดับเห็นไหมความคิดเกิดดับนี่เกิดดับแล้ว และถ้าเรามองให้ครบวงรอบขณะที่ไปคิดเนี่ย ลมดับหรือรูปดับแล้วนะ และเวลาเราทิ้งความคิดกลับมาที่ลมหายใจใหม่นี่คือรูปเกิดหรือลมหายใจเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะเนี่ยอยู่กับลมหายใจไปหลุดไปอีก นะลมดับ ใช่ไหมรูปดับนามเกิด ดึงกลับมาลมหายใจนามดับรูปเกิด ถ้าเราเห็นอยู่อย่างเนี้ย เห็นประเด็นตรงนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่า ไม่มีสิ่งใดที่อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ทำแค่นี้ ก็หลุดพ้นได้เลย เห็นนะ เนี่ย การที่จะหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์เป็นอริยบุคคลขั้นนั้นพระพุทธเจ้าบอกชัดมาก แต่บางทีบางคนเนี่ยจะมองว่าโอ้โหความเป็นอรหันต์เนี่ยไกลความเป็นโสดาบันเนี่ยไกล คนอย่างเราปุถุชนอย่างเราคงทำไม่ได้เราเป็นฆราวาสผู้อยู่ครองเรือนคงเป็นอริยบุคคลไม่ได้นี่ปรุงเองทั้งนั้นคิดเอง เพราะไม่เคยเสพคบคำของพระองค์ แต่ถ้าเขาได้มาเสพคบคำพระองค์เนี่ย เขาจะรู้เลยว่าพระเจ้าเนี่ยพูดมีเหตุมีผล เหมือนแรกๆที่เราพอเราอ่านคำพระพุทธเจ้าเนี่ยความรู้สึกหนึ่งเราเกิดขึ้นมาว่าพระเจ้าก็พูดรู้เรื่องนี่นะ เพราะเรานึกว่าพระเจ้าจะพูดไม่รู้เรื่อง เพราะเราจะถูกกล่อมเกลาว่าโอ้โหคำพระเจ้านะสูงเกินไกลเกินนะอย่าไปนั่นนะแบบกลัวไปเลยอ่ะใช่ไหม แล้วบางทีเราเจอข้อธรรมสูงๆใช่ไหมเช่น ตาไม่ใช่ของเธอจมูกลิ้นหูจมูกลิ้นกายใจเฮ้ยมันยังของเราอยู่กิเลสเรายังเต็มเปาอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยบอกไม่ใช่ของเราโอ้โห แบบ รับไม่ได้ แรงเกินไม่ไหวไม่ไหว นะ จะเอาหลุดพ้นอย่างเดียวเลยเหรอเราจะเอาเจริญทางโลกอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็จะคิดไปอย่างนี้ซึ่งจริงๆธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมีทุกระดับความเจริญทางโลกก็มีหลุดพ้นก็มีนะแต่พอเราไปมองอย่างนั้นแบบเดียวเนี่ยเลย แหยงเลยกลัวไปเลยนะ <laughs> แล้วก็เลยปรุงแต่งไปว่าคนบางคนนะพูดขนาดว่าโอ้ยไม่มีทางหรอกที่จะฟังคำพุทธเจ้าอย่างเดียวแล้วรู้เรื่องนั่นนะพูดไปอย่างนั้นทั้งที่พระเจ้าบอกคำพระองค์เนี่ยเป็นคำที่ควรฟังควรเชื่อควรฟัง และถ้าใครมีความเห็นอย่างเนี้ย ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เขาสิ้นกาลนานเห็นไหม เนี่ยพอเราไปฟังมาผิดปุ๊บเราก็ผิดตามกันไปไอ้คนไม่รู้เรื่องก็กลัวตามกันไปอีกนะ ซึ่งเราก็เคยกลัวมาก่อน <laughs> ก็เอาประมาณนี้ก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะล้น <laughs> เดี๋ยวข้อมูลล้น สำหรับวันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ ได้มา สั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ได้มาประพฤติธรรมร่วมกันธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกิริยายะได้มาทำบุญปุญญกิริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะ อนุโมทนาสาธุ